ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ້ ສຳລັບຄລິບວິດີโอนี้เนาะข้าพเจ้าก็จะมานำเสนอและว่ามาแชร์แบ่งปันความรู้เนาะหรือว่าสิ่งดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมตามเคยเนาะคือระยะที่ผ่านมาเนาะข้าพเจ้าก็ได้เอาคลิปที่ว่าเป็นความรู้หรือว่าบ่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเกี่ยวกับประเทศไทย การรีวิวถนนหนทางเนาะหรือว่าตึกอาคารบ้านเรือนต่างๆ ที่เราได้นำมาเสนอต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้รู้ได้เห็นเนาะให้ได้รู้ได้เห็นพร้อมๆกันทุกคนสำหรับมื้อนี้นะข้าพเจ้าก็จะได้มา reaction คลิปเนาะเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่ดีที่สุดประจำปี 2022 นี้เนาะอยู่ในประเทศไทยว่าจะมีโรงพยาบาลใดแด่เนาะมันก็สำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ยังหลายๆคนเนาะที่ยังบ่ทันได้รู้โดยเฉพาะก็แม่นคนลาวนี่แหละ ที่ว่ายังบ่ทันได้รู้ว่าโรงพยาบาลไทยมีโรงพยาบาลใดแด่และเฉพาะข้าพเจ้าเองเนี่ยยังบ่ทันได้รู้เนาะแต่ข้าพเจ้าก็ได้ไปซอกหาแล้วก็ไปเห็นไปรู้แล้วก็มานำเสนอแชร์ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเนาะเอาคลิปจากช่อง 10 อันดับจัดไปเนาะมา reaction ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปนี้เนาะเอาเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาทุกคนเราไปชมคลิปนี้เลยเนาะว่ามีโรงพยาบาลใดแด่ที่ดีที่สุดประจำปี 2022 เนาะอยู่ในฝั่งไทยเนาะเราไปเบิ่งชมพร้อมๆกันเลยทุกคนเนาะไป
10 อันดับโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทย ประจำปี 2565 นิตยสารข่าวรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกา Newsweek ได้จัดอันดับโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2565 ใน 27 ประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา เยอรมนี ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฝรั่งเศส อิตาลี รวมไปถึงประเทศไทย และนี่คือ 10 อันดับโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทย ประจำปี 2565 อันดับที่ 10 อันดับที่ 10 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2565 ได้แก่ โรงพยาบาลเมดพาร์ค เมดพาร์คเป็นโรงพยาบาลเปิดใหม่ที่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวันที่
โอ้แม่
1 ตุลาคม 2563 จัดเป็นว่าที่โรงพยาบาลที่สวยที่สุดในประเทศไทยที่ตั้งอยู่ในย่านธุรกิจทำเลทองแห่งใหม่บนถนนพระราม 4 ประกอบด้วยอาคาร 25 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 90,000 ตารางเมตร สามารถให้บริการห้องตรวจผู้ป่วยนอกได้ถึง 300 ห้อง และรองรับผู้ป่วยในได้สูงสุด 550 เตียง
โอ้ 300 ห้อง
และมีแพทย์เฉพาะทางมากกว่า 36 สาขา อันดับที่ 9 อันดับที่ 9 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทย ได้แก่ โรงพยาบาลบางปะกอก 9 อินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลบางปะกอก 9 อินเตอร์เนชั่นแนล เป็นโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เฉพาะทางทุกสาขา ที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับชาติเป็นจำนวนมาก และครบทุกสาขาการแพทย์ ด้วยศักยภาพความพร้อมทางด้านการแพทย์ บุคลากรที่เชี่ยวชาญ ประกอบกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงไม่เพียงแต่ให้การรักษาระดับพื้นฐานเท่านั้น แต่ยังมุ่งมั่นที่จะให้บริการในระดับสากล ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เพื่อให้ได้รับความประทับใจในการบริการที่เป็นเลิศ นอกจากนี้ยังให้บริการด้านสุขภาพอื่นๆ อาทิเช่น ศูนย์การแพทย์ผสมผสาน บริการอบไอน้ำ ซาวน่า อบสมุนไพร บริการนวดแผนไทย เป็นต้น ที่นี่มีห้องพักที่สะดวกสบาย สวยงาม พร้อมทั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยครบครัน เปี่ยมด้วยบริการที่มีคุณภาพจากบุคลากรทุกระดับที่ผ่านการฝึกอบรมมาอย่างดี สถานที่จอดรถเพียงพอ กว้างขวาง และค่าใช้จ่ายในการเข้ารับบริการที่สมเหตุสมผล อันดับที่ 8 อันดับที่ 8 โรงพยาบาลพระราม 9 โรงพยาบาลพระราม 9 เป็นโรงพยาบาลเอกชนอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่ปี 2535 เป็นโรงพยาบาลที่ให้บริการดูแลรักษาผู้ป่วยที่ครอบคลุม ตั้งแต่การให้บริการส่งเสริมสุขภาพ ตรวจหาความเสี่ยง ป้องกัน รักษา และฟื้นฟู ทั้งโรคทั่วไป และโรคซับซ้อนต่างๆ โดยมีสถาบันทางการแพทย์ที่โดดเด่น 2 สถาบัน นั่นก็คือ สถาบันโรคไตและเปลี่ยนไตพระราม 9 ที่ดำเนินการผ่าตัดเปลี่ยนไตมากเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศไทยในกลุ่มโรงพยาบาลเอกชน และสถาบันหัวใจและหลอดเลือดพระราม 9 นอกจากนี้ยังมีศูนย์การแพทย์เฉพาะทางทั้งหมด 20 ศูนย์ ทำให้โรงพยาบาลมีบริการที่หลากหลาย มีทีมแพทย์และทีมสหวิชาชีพที่พร้อมให้การดูแลผู้เข้ารับบริการอย่างทันท่วงทีและมีความต่อเนื่อง อันดับที่ 7 อันดับที่ 7 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2565 ได้แก่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย เปิดให้บริการทางการแพทย์ รักษาฟื้นฟูสมรรถภาพ ป้องกันโรค และส่งเสริมสุขภาพที่ได้มาตรฐาน ให้การฝึกอบรม และค้นคว้าวิจัยทางการแพทย์ เพื่อสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยเปิดให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยในทุกๆระบบแบบครบวงจร ดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพตามหลักจรรยาบรรณและธรรมาภิบาลในการเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์คุณธรรม ภายใต้กรอบแนวคิดอัตลักษณ์เชิงคุณธรรม คือ ซื่อสัตย์รับผิดชอบ เอื้ออาทร เป็นสถาบันต้นแบบที่เป็นตัวอย่างอันดีต่อสังคมและประเทศชาติ อันดับที่ 6 อันดับที่ 6 โรงพยาบาลธนบุรี โรงพยาบาลธนบุรีเปิดดำเนินการมากว่า 40 ปี โดยเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่มีเครือข่ายมากถึง 19 แห่งทั่วประเทศ สามารถรักษาโรคต่างๆ ได้ครอบคลุมทุกโรค พร้อมด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขากว่า 400 คน พยาบาลวิชาชีพกว่า 360 คน รวมทั้งเตียงรองรับผู้ป่วยถึง 450 เตียง จึงทำให้ผู้ใช้บริการมีความเชื่อมั่นในการดูแลรักษา และพึงพอใจในมาตรฐานของการบริการตลอดมา โดยโรงพยาบาลได้พัฒนาคุณภาพทางการแพทย์ และมาตรฐานการให้บริการ ตลอดจนนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้รักษาผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้มีการปรับปรุงสถานที่ใหม่ โดยแบ่งพื้นที่ผู้ป่วยให้เป็นสัดส่วน ในลักษณะของศูนย์รักษาโรคเฉพาะทางต่างๆ สำหรับผู้ป่วยในได้แบ่งการดูแลรักษาเฉพาะทางในแต่ละชั้นของอาคาร โดยมีการตกแต่งภายในให้เหมือนโรงแรม ซึ่งแตกต่างจากภาพของโรงพยาบาลในอดีตอย่างสิ้นเชิง รวมทั้งยังดูแลรักษาและวินิจฉัยด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงพยาบาลธนบุรีจะเป็นโรงพยาบาลมาตรฐานเฉพาะทางชั้นแนวหน้า ให้ผู้รับบริการไว้วางใจและพึงพอใจ อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทย ประจำปี 2565 ได้แก่ โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2522 โดยได้รับรางวัลชนะเลิศด้านการรักษาพยาบาลด้วยมาตรฐานระดับสากลที่ได้รับการรองรับโดย JCI จากการให้บริการด้วยคุณภาพและนวัตกรรมใหม่ๆ ทำให้โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเติบโตเป็นโรงพยาบาลชั้นแนวหน้าเรื่องเทคโนโลยีด้านการแพทย์ ปัจจุบันโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเป็นที่ยอมรับของประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศในฐานะทางเลือกผู้ให้บริการทางการแพทย์ และกลายเป็นศูนย์กลางชั้นนำสำหรับการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันดับที่ 4 อันดับที่ 4 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2565 ได้แก่ โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นหน่วยงานหนึ่งในระดับภาควิชาของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เริ่มเปิดดำเนินการรักษาคนไข้เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2512 โดยหน้าที่หลักของโรงพยาบาลคือ การปฏิบัติงานสนับสนุนการรักษาพยาบาล การเรียนการสอน การวิจัย และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2565 ได้แก่ โรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพเป็นโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำในประเทศไทยที่ได้รับความไว้วางใจทั้งจากคนไทยและชาวต่างชาติเลือกใช้บริการตรวจวินิจฉัย รักษา และฟื้นฟูสุขภาพด้วยดีตลอดมา และได้รับการรับรองมาตรฐานจากองค์การกำกับมาตรฐานด้านการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกอย่าง JCI อันดับที่ 2 อันดับที่
โอ้
2 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2565 ได้แก่ โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงพยาบาลของภาครัฐที่อยู่ในการดูแลของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
โอ้ศิริราช
บริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลมีครอบคลุมถึง 33 สาขา
ใหญ่โต
สามารถตอบสนองในการรักษาผู้ป่วยได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นจิตเวช ประสาทวิทยา โรคติดต่อ โรคเบาหวาน โรคภูมิแพ้ โรคระบบทางเดินอาหาร รวมไปถึงแผนกศัลยกรรม เช่น ศัลยกรรมตกแต่ง ศัลยกรรมตกแต่งประสาท ศัลยกรรมเต้านม ศัลยกรรมหลอดเลือด เป็นต้น โดยมีแพทย์ที่ชำนาญในการรักษาเป็นพิเศษ และที่สำคัญมีค่ารักษาพยาบาลที่ไม่แพง มั่นใจได้ว่าผู้ป่วยทุกคนที่เข้ามาใช้บริการจะได้รับการดูแลรักษาอย่างดี ไม่แพ้กับโรงพยาบาลเอกชนกันเลยทีเดียว อันดับที่ 1 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2565 ได้แก่ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์คว้าตำแหน่งโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยไปครองด้วยคะแนนที่สูงถึง
โอ้ บำรุงราษฎร์
94.79% โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลก่อตั้งเมื่อปี 2523 เป็นโรงพยาบาลที่บุกเบิกการให้บริการดูแลสุขภาพที่ได้มาตรฐานระดับโลก และให้บริการดูแลสุขภาพแก่ชาวไทยและชาวต่างชาติมาเป็นเวลานานเกือบ 4 ทศวรรษ เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากล โดยมีแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขา เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง ในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ให้บริการดูแลรักษาผู้ป่วยกว่า
โอ้
1.1 ล้านคนต่อปี ที่มาจากประเทศต่างๆ กว่า 190 ประเทศทั่วโลกกันเลยทีเดียว
ເປັນຈັ່ງໃດແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັงจากที่ชมคลิปจบไปเนาะ เฮาก็ได้รู้แล้วว่า 10 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดอยู่ในฝั่งไทยมีโรงพยาบาลใดแด่เนาะ ซึ่งเฮาได้เห็นอยู่ในคลิปก็โอ้ ว่าจะเป็นความยิ่งใหญ่เนาะของโรงพยาบาลเนาะ แล้วก็การบริการที่ดีของโรงพยาบาลหั้นนะ ว่าเพิ่นบริการแนวใดแนวใด เฮ็ดให้เฮารู้เนาะว่าโอ้ก็สมควรเนาะ คืออันดับที่ 1 นี่ก็ถือว่าโอ้จัดอยู่ในระดับของเอเชียเลยเนาะ ถือว่าดีที่สุดเนาะ บ่แม่นธรรมดา ถือว่าโอ้ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าสุดยอดหลายเนาะ ตัวนี้เนาะ ก็ขอชื่นชมเด้อ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຈະຂໍຝາກເທົ່ານີ້ເນາະ. ຖ້າໃຜເຂົ້າມາຮັບຊົມກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິดตาม ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າແດ່ເດີ້.